สวัสดีค่ะ เย็นวันนี้นะคะ มาพบกับน้องพนาลายนะคะ มาติดตามชมน้องพนาลายเดินตอนค่ำนะคะ อาบน้ำเสร็จคุณตาก็พาเดินออกยืดแข้งยืดขานะคะ คุณตากลัวขาแข็งนะคะ วันนี้น้องก็มีกำลังมากแล้วนะคะ แข็งแรงนะคะ มีกำลังเดินก็ มีกำลังวิ่งแล้วนะคะ ไปทางนี้ไม่ได้แล้วตาเนี่ย ทางนู้นมาเยอะ นะไปทางนี้นี่ นี่โค้งมาทางนี้นี่ ไปทางนี้นี่ ทางนู้นมาเยอะตา เดินไปทางนี้นะคะ ยืดแข้งยืดขานะคะ ออกกำลังกายนะคะ ตักแตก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 ตามคุณตาไปแล้วนะคะ แกว่งหางน่ารักมากเลยนะคะ หนูน้อยของเราน่ารักมากๆ เดินอ้อนกินกับคุณตาค่ะ คุณตาก็มีรางวัลให้เรื่อยนะคะ ปลอบใจน้องนะคะ ไหนไหนยังไม่ได้เห็นเลย เอาสวยก่อนเร็ว สวยก่อนเร็ว
สวย แล้วก็สวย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 
สวัสดีจ้า
สวย สวย
เออ ไป อ้อนกินไปเรื่อยๆนะคะ ตาก็มีรางวัลให้เรื่อยนะคะ เดินออกกำลังกายยามเย็นนะคะ ยืดแข้งยืดขานะคะ คุณตาก็ได้ออกกำลังกายไปด้วยนะคะ ยายก็ได้ออกกำลังกายไปตามน้องพนาลายด้วยค่ะ ตักแตกตักแตกตักแตกนะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ หาอะไรกินเนาะ หาอะไรกินคะ เก่งมากๆเลยนะคะ น้องพนาลายของเราเก่งมากๆเลยนะคะ ไปเรื่อยๆจ้า น้องเดินไปเรื่อยนะคะ วันนี้ก็แดดร่มลมตกจนบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ คุณตาก็ได้โอกาสนะคะ พาน้องเดินนะคะ ไปทางนี้ก็ได้นะตานี่ หรือโพทองไปเจอโพทองเหรอ จะไปเจอโพทองก็ไปทางนี้ค่อยกลับมาคืนไป ไปทางไหนก็ไปไป ตามใจน้องเขาจะไปไป เดินรอบๆนะคะ เดินรอบๆ เดี๋ยวค่อยกลับมาคืน น้องเดินมาไกลมากๆเลย วันนี้เดินได้ไกลมากเลยนะคะ แม่ๆค่ะ เดินไปเรื่อยก็อ้อนคุณตากินไปเรื่อยนะคะ เดินตอกแตกตอกแตกตอกแตกไปกับคุณตาไปเรื่อยๆนะคะ โอ้ยพวกเราน่ารักมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็อากาศดีๆมากๆเลย ตาก็มองม้าด้วยเด้อ ม้าไม่ใช่ม้าจริงน่ะ ม้าเดินข้างยืนอยู่ข้างหน้าน่ะ ม้าเหลืองอ่ะ ม้าสีเหลืองอ่ะ เห็นไหมข้างหน้าน่ะ เนี่ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงมา ข้างหน้า <laughs> เออ มาปลอมนี่นี่นี่ รอบ รอบ แต่ทางนู้นไม่ได้มาเยอะ ไปกลับคืน เดี๋ยวร้องเสียงรั่นอีก ไปเดินไปเรื่อย ไปไหนมาจ๊ะ อะไรอ่ะ อ๋อนำโชคเหรอ นี่น้องพนารายิ่งกลัวอยู่ <laughs> ไหนนำโชคอยู่ตรงไหนล่ะ อ๋อ ไปแล้วเหรอ อ๋อพี่นำโชคไปทางนู้นแล้ว น้องก็เดินกลับนะคะ ตอนนี้น้องก็จะเดินกลับแล้วค่ะ ป้อนคุณตากินไปเรื่อยๆทานไปเรื่อยนะคะ โอ้โหเดินน่ารักมากเลยนะคะ หางแหว่งไปแหว่งมานะคะ สาวน้อยของเรานะคะ
อ้าวโอ้ย
เออมาเร็ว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  จุ๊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 คุณยายก็มารับข้างหน้าแล้วจ้า แอบมาดูข้างหน้าแล้วนะคะ มาดูข้างหน้าเด็กแล้วนะคะ น่ารักมาก ๆ เลยนะคะ เอาสวัสดีก่อนนะคะ สวัสดีคุณสวัสดีแม่แม่ๆก่อนเร็ว
สวย นี่
สวัสดีค่ะ ถอนไสบัวก่อนเร็ว
สวยเออ
จ้า เอาคุณตาให้รางวัลสิคะ
สวยก่อนสวยสวย
เออ นั่นแหละ ก็สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
เอา
ให้น้องพนารายด้วยนะคะ
เอา
อุ้ยสาวน้อยตัวกลมของเรานะคะ เดินเก่งๆมาก ๆ เลยนะคะ ก็ขอฝากคลิปนี้ไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ วันหน้าค่อยพบกับน้องพนารายใหม่นะคะ คืนวันนี้ก็ ฝากแม่ๆทุกท่านนะคะ ก็ขอสวัสดีนะคะ